นายศรีศักดิ์ พวงเกตแก้ว ปลัดกระทรวงการต่างประเทศปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศหารือกับนายฮอนำฮงรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีการต่างประเทศของกัมพูชาที่กรุงพนมเปญของกัมพูชานะครับ โดยนายศรีศักดิ์ได้ชี้แจงถึงสถานการณ์ในไทยและพัฒนาการทางการเมืองตามรถแมพของคสช.นอกจากนี้ยังชี้แจงว่ารัฐบาลไทยไม่มีนโยบายกวาดล้างแรงงานข้ามชาติแต่มีการจัดระเบียบแรงงานให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อให้แรงงานได้รับสิทธิประโยชน์ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากนายหน้าและป้องกันการค้ามนุษย์ ขณะที่นายฮอนำฮงกล่าวว่ากัมพูชาเข้าใจสถานการณ์ในไทยและสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็ยืนยันว่ากัมพูชาจะไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศใดๆ ส่วนกรณีแรงงานชาวกัมพูชาในไทยเดินทางกลับประเทศขณะนี้ทางการกัมพูชามีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการจัดระเบียบแรงงานและจะส่งแรงงานกัมพูชากลับเข้าไปทำงานในไทยต่อไปครับ